กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ วันนี้ครับจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาพเขียนนะของศิลปจิตรกรชาวดัตช์ที่ถูกค้นพบ มาอายุรวมๆ สี่ร้อย ปีนะครับเสน่ห์ของการศึกษาชิ้นงานศิลปะนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทางไหนวิชาการหรือรับชมเพื่อความสนุกทีเนี่ย ทั่วไปแล้วเนี่ยมักก็ไม่ได้เพียงแต่สัมผัสความสวยงามเท่านั้นนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือการค้นหาและก็ศึกษาความหมายของบริบทต่างๆเกี่ยวกับชิ้นงานนะฮะซึ่ง อย่างภาพของปีเตอร์เดฮุสนะครับจิตรกรชาวดัตช์ในศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ยซึ่งเพิ่งมีผู้เชี่ยวชาญตาแหลมคมนะเปิดเผยว่าความลับที่อยู่บนภาพวาดมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีนะครับปีเตอร์เดฮุสนะครับศิลปินชาวดัตช์ผู้กำเนิดเมื่อเอ่อปีคริสตศักราชหนึ่งหกสองเก้าแล้วก็สร้างผลงานภาพเขียนในยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของภาพเขียนดัตช์นั่นก็คือสมัยศตวรรษที่สิบเจ็ดโดย เฉพาะผลงานของปีเตอร์เนี่ยซึ่งมีลักษณะเฉพาะจนทำให้ผู้คนแวดวงศิลปะจดจำงานของเขาว่าเป็นภาพ เอ่อสะท้อนของบรรยากาศภูมิประเทศของตัวเองแล้วก็มีเอกลักษณ์ตรง ที่มักจะมีบานประตูแง้มปรากฏเป็นองค์ประกอบของภาพอีกด้วย นะภาพวาดสตรีกำลังชั่งทองแล้วก็เหรียญเงินเนี่ยซึ่งเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาอีกภาพหนึ่งนะฮะก็มีประตูเปิดแง้มอยู่ด้านหลังสตรีในภาพเช่นกันภาพวาดนี้เนี่ยน่าจะวาดขึ้นในช่วงคริสตศักราชที่หนึ่งหกสี่สี่เวลาผ่านไปเกือบสี่ร้อยปีต่อมานะภาพเขียนของเขาเนี่ยเพิ่งถูกผู้เชี่ยวชาญที่มีสายตาแหลมคมเนี่ยกล้าชี้เป้าลายเซ็นซึ่งแฝง อยู่ในจุดที่ไม่เคยพบเห็น ในภาพเขียน น้ำมันบนผ้าใบ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ